พี่น้อง มุข่อยจะมากินข้าวข่อยมาพอสาวอันหนึง
โอ๊ยทำปาก
<laughs> อีหยังสาวฝนกระตก <laughs> นัดกันมากินข้าวพี่น้อง <laughs> เราเพิ่งกลับมาจากอุบลนะคะเพิ่งมาถึงสารคามแล้วก็เลยนัดกันมากินข้าวเดี๋ยว
คือคิดดีแล้วว่าไม่นั่ง
มาพอนั่งอันนึงว่าดิอีหยังอันนี้ว่าแม่น
คิดดีแล้วว่าไม่นั่งแก๊ปมาก็คือรถติดตั้งแต่สะพานนู่น
ทำไม
เขาทำอะไรอ่ะข้างถนนหมอนลำธารเอียงนะ
บอก
ขี่มอเตอร์ไซค์แบบซิกแซกมาก
เดี๋ยว หนูบอกว่าหนูคิดดีหนูอั่นหนูหนีรถติดมาเจอฝน
หนูคิดดีแต่ว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างเลย
ดูดูสภาพ <laughs> ก่อยกำลังว่าเอาไอพี่ผู้ใดมาคือไอยีแถวจันนี่แม่มันขี่มอเตอร์ไซค์แตงแรงแตงแรงมาเอาพี่หนูไปไหน
ไม่รู้อ่ะ ก็นึกว่ามาถึงแล้วแหม
ฝนห้ามแล้วเขาล้านสูง
มารับผิดชอบเลย
<laughs> หายเลยโอ้ยพี่ไรเงารถ
มาแต่บอกว่ามาจาก
รถก็ติดฝนก็ตกดูสภาพน้อง <laughs> ไปไปไป สภาพพี่ก็คือ เยารถมาก แสดงว่าน้องมาจากในเมือง
ไม่มาจากบ้านพัก
อ่ะแล้วทำไมไม่มาด้วยกันกับพี่บอล
เอาพี่บอลอยู่ไหน
ฮะพี่บอลไม่อยู่หอเหรอ
เออ
อ้าวสู
ก็รู้ได้นี่
เล่าน่ะเป็นคนต้นคิดส่วนมากินกุ้ง แต่ตัวเล่าเองนะจากยุใส
หนูไม่รู้ว่าแกอยู่ไหนเนี่ย
แกชวนพี่ตั้งแต่พี่ออกมาจาก อุบลแล้วตอนนี้พี่มาถึงสารคามแล้วแล้วฝนก็ตก แล้วคนชวนน่ะอยู่ไหน
ไม่
เดี๋ยวคอยสีสาบเล่า
หนูนะเข้าใจว่าที่อยู่ด้วยกันกำลังกินแล้ว
ไม่ บอแมนเลยเล่าปล่อยให้หมูเฮ้ามาแล้วโตเล่าผู้ชวนน่ะอยู่ใสกับลูก
เอา
แต่ตอนนี้ฝนแห้งแล้วเขาล้าน
เดี๋ยว
เราคอยก็ออกหากินพร้อมกันกับฝนตก ตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่บนจนหอดสารคามคือว่าน้ำบ่ไหลมาไปน้ำสารคามมาไป
มาแล้วหรือเปล่า
บอ จะบอกว่าพี่เจมบอลเป็นคนต้นคิดชวนมากินกุ้งเผาแต่ชวนเอื่อยกับไอวี่ตั้งแต่ออกจากอุบลจนหอดสารคามก็ยังไม่เห็นโตเราอยู่คืออะไรแล้วตอนนี้ก็คือฝนตกแรงมาก
อันนี้ก็เปียก
แล้วอันนี้ก็ขี่มอไซค์มา <laughs> เดี๋ยวเรามาข่อยสิปล่อยเล่าให้พี่น้องเบิ่ง ใจสูนมากเลย
รู้แล้วเนาะ
<laughs>